สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์จะพาทุกท่านมารู้จักพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสรรพคุณทางยานะคะ แต่ก็ต้องมีความระมัดระวัง ถึงแม้ว่าเราจะรู้พิษอ่ารู้สรรพคุณทางยา แต่การใช้ต้องระมัดระวัง แล้วต้องมีความรู้ทางแพทย์แผนไทย การใช้ พืชสมุนไพรเป็นอย่างดีถึงสามารถใช้ได้ มาดูกันค่ะ วันนี้ครูทัศน์มาในแนวชายป่าใกล้บ้านนะคะ ก่อนที่จะรู้จัก พืชสมุนไพรที่ว่าเดี๋ยวมาพามารู้จักนี่ก่อนค่ะนี่ รู้จักไหมเอ่ยนี่กำลังดอกเยอะเลยค่ะนี่ ดอกเยอะแยะเลย ใครเคยอ่าเป็นเด็กสมัยเมื่ออายุห้าสิบกว่าปีที่แล้วคงจะรู้จักนะคะ นี่คืออ่า ต้นเล็บแมวค่ะดกมากเลยนะคะครูทัศน์อ่าเดี๋ยวเขาเป็นครูทัศน์ก็จะแอบมากินอยู่ นะคะนี่ แอบมาเก็บกินค่ะ นี่ตอนนี้เขาเพิ่งดอกค่ะดกมากเลยแล้วต้นนี้ก็จะมี อ่ารสหวานอมเปรี้ยวด้วยนะคะนี่นะคะเป็นแนวเลยค่ะนี่ อ่ามีแต่ต้นเล็บ แมวทั้งนั้นเลยซึ่งตอนนี้หายากแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่บริเวณอ่าชายขอบริม อ่าลำคลองชลประทานใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ มาค่ะเดี๋ยวจะพามารู้จัก อ่าพืชสมุนไพรชิ้นหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะท่านใดรู้จักบ้างเอ่ยนี่ค่ะดอกเขาสวยมากนะคะอ่าเห็นไหมคะดอกดอกตูมก็จะเป็นสีนี้ดอกตูมเล็กๆค่ะเนี่ยๆๆอ่าพอแย้มออกมาหน่อยประมาณนี้ค่ะ สี เขียวๆแต่พอบานออกมาหน่อยค่ะมี สี เหลืองแล้วก็ปลายสีแดงพอบานเต็มที่ค่ะนี่ก็จะออกแดงออกส้มเกือบทั้ง อ่าเกือบทั้งดอกเลยค่ะนี่นี่ตรงนี้ก็เริ่มโรยแล้วค่ะ นี่เยอะเลยนะคะนี่ นะคะนี่ นี่เขาเรียกว่าต้นดองดึงค่ะ ครูทัศน์เคยเอาลงคลิป ช็อตไปแล้วนะคะหนึ่งครั้งดองดึงนะคะเป็นที่สนใจของหลายๆคนมากนะคะนี่ เขาจะมี ค่ะเนี่ย สวยมากค่ะชอบมาก อืม มาดูลักษณะใบของเขานี่ค่ะนี่ ใบจะเรียว อ่าเรียวแหลมนะคะเป็นเนี่ยลักษณะใบ นะคะนี่แล้วก็ลำต้นของเขาค่ะนี่จะเป็นเถาค่ะ นี่ค่ะ นี่เมล็ดของเขาค่ะนี่นะคะ นี่เมล็ดของเขานะคะ นี่เป็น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 ผลค่ะ ไม่ใช่เมล็ดนะคะ จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ อ่า นี่คือผลของเขาค่ะ นี่พอดอกเสร็จเนี่ยค่ะ ก็เริ่มจะเป็น เริ่มจะเป็นผลแล้วนะคะ นี่ผลของเขาค่ะ อ่า นี่ลำต้นจะยาวเรียวนะคะ เขาจะมีมือจับเกาะตรงใบค่ะ อ่า เกาะไปตาม อ่า ต้นไม้ค่ะ นี่ยาวมากเลยนะคะ นี่นู่น หายากตรงนี้เห็นมีอยู่หนึ่งต้นค่ะ ก็เลยอยากจะมา อ่า พูดคุยถึงสรรพคุณทางยาของเขาค่ะ อ่า ดองดึงนะคะ จะเป็น อ่า ลำต้นเขาจะเป็นเถาเรียวเล็กนะคะ แต่ตรง เอ่อ โคนลำต้นเขาจะเป็นเง่าเป็นหัวนะคะ เป็นหัวเหมือนมันเลยล่ะค่ะ ก็ เอ่อ เขาจะใช้ตัวหัวของเขานี่แหละค่ะ รากหรือหัวของเขาเนี่ยมาใช้เป็นสรรพคุณทางยา เขาบอกว่าเอามาใช้แก้โรค อ่า ผิวหนังพวกคุดทราชนะคะ พวก เอ่อ อะไรคะ พวกโรคผิวหนังพุพองต่างๆที่เป็นโรคเรื้อรังอะนะคะ สามารถรักษาหายได้นะคะ แล้วก็ อ่า ตัวเหง้าตัวหัวเขานี่แหละค่ะ เอามาต้ม แล้วก็กินแก้นะคะ ลมจุกเสียดนะคะ แล้วก็ขับขับถ่ายพยาธิ แล้วก็เอาหัวเอาเหง้าของเขาเดี๋ยวมาฝนสามารถทา อ่า ทาแก้พิษของตะขาบของพวก แมลงที่มีพิษได้นะคะ นี่สรรพคุณของเขา แต่การที่จะใช้เอาไปกินเอาไปใช้เป็นยาน่ะ เขาจะมีสารที่มีอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าทราบแล้วเราพอเห็นแล้วปุ๊บแล้วเราจะเอาไปทำกินได้เลยนะคะ ก็ต้อง อ่า แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านสมุนไพรจริงๆนะคะ เพราะก็จะมีสารของเขานะคะ ที่เป็นอันตรายถึงชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ มีสรรพคุณทางยาแต่ก็มีพิษร้ายแรงถึงชีวิตได้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าสามารถเอามาใช้ในจำนวนน้อยแล้วมาผสมนะคะ เป็นยาแก้โรคมะเร็งได้นะคะ นี่ นี่คือสรรพคุณทางยาของดองดึงค่ะ นี่แล้วก็จะมี ดอกแซมอยู่ตามที่ต่างๆนะคะ นี่ เห็นไหมเขาจะมีกิ่ง ก้านสาขาของเขาค่ะ แตกออกมาแล้วก็จะ ถ้าไปขุดก็จะเป็นหัวนะคะ หัวเหมือนหัว หัวมันนี่แหละนะคะ แล้วเขาก็จะใช้ ไอ้ตรงส่วนหัวมาทำเป็นแป้ง แล้วก็ใช้เป็นยารักษาโรคได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปผสมอะไรส่วนต่างๆ เพื่อรักษาโรคมะเร็งนะคะ นี่ก็มาให้รู้จักนะคะ ต้นดองดึง ซึ่งเป็นเดี๋ยวนี้เป็นต้นไม้ที่หายากแล้วนะคะ เริ่มหายากนะคะ เพราะว่า คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ไม่รู้คุณค่านะคะ แล้วก็ ไม่ ช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ก็เห็นอยู่ตรงนี้ก็ดีใจค่ะที่ที่ที่เจอเขาหนึ่งต้นค่ะ ก็ เขาจะขยายก็คืออ่า เง่าของเขาค่ะใช้ แต่เมล็ดก็น่าจะใช้ได้มั้งคะเขาจะเมล็ดเมล็ดของเขาก็จะมีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะคะ ในตัวเมล็ดเนี่ยจะเอาไปใช้สรรพคุณทางยา ถ้าใครสนใจก็ไป search ดูใน Google นะคะอ่าถ้า อ่ามีก็ควรจะอนุรักษ์นะคะ ถ้ามีพันธุ์อ่าอยู่ตามป่าตามอะไรต่างๆ ถ้าเขามีคนไม่ไม่ไม่ใส่ใจ เราก็ควรจะอนุรักษ์ไว้นะคะ นี่ค่ะ รู้จักต้นดองดึงกันค่ะ นะคะ ถือว่าเป็นพันไม้หายากแล้วนะคะ ค่ะนี่นี่ค่ะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆค่ะ นี่ มืดไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ไม่รู้เจอเห็ดอะไรคะเนี่ย ใกล้ๆตรงนี้ ไม่กินได้ไม่ได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ มาพาทุกท่านมารู้จักและสรรพคุณของต้นดองดึงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย